ถ้าหนูไม่ชอบเขาอะ มาชอบทะเลอย่างเราก็ได้นะจ๊ะ วันนี้วันที่ 20 นะครับ 20 กันยา แสงเหนือเข้ามาดูแลโอ ตามปกตินะครับ 5 วันเข้ามาดูแล 1 ครั้งนะครับ โอแสงเหนือก็ได้ 39 วันแล้วนะครับผม ขอนอกเรื่องนิดนึงตั้งแต่ทำโอมานี่แสงเหนือ ใครที่เป็นสายมูมั่งนี่ องค์พ่อจตุคาม ตราบใดที่น้ำทะเลไม่เหือดแห้งมีกูไว้ไม่จนนี่แสงเหนือเอามาคล้องเอามาบูชา แล้วก็ลองของบนไว้ว่าปลูกโอรอบนี้ให้ได้หลักล้านให้ได้หลักล้านไม่รู้จะได้หรือเปล่านอกเรื่องนิดนึง โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าแสงเหนือดูแลโอแบบไหนนะครับเป็นแนวทางกันได้สำหรับมือใหม่อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แสงเหนือด้วยนะครับต้องการเพื่อนเยอะๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอ้โหนี่ครับพี่ครับนี่ คนฉีดยาเพิ่งจะเดินผ่านไปนี่ เบอร์นี้ครับกระจะกระจะนี่ระยะนี้เลยนะครับ ระยะแบบนี้เขาเรียกว่าระยะทำเงินเลยนะครับนี่โอ้ยได้ต้องได้ระยะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ครับโอ้แสงเหนือนะครับนี่ดูทิวนี่ ดูความแตกต่างจากคลิปที่แล้วนะครับพี่ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แสงเหนือด้วยนะครับ ดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่สำหรับมือใหม่นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าแสงเหนือผสมอะไรเพื่อดูแลนะครับผม สวัสดีครับพี่ครับวันนี้โอ้แสงเหนือได้39 วัน ดูผสมกันเลยนะครับว่าวันนี้แสงเหนือดูแลแบบไหนเอาเป็นแนวทางก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่ก็เอาแบบเบาๆขนมกรุบกรอบไม่ยุ่งยากนะครับผม ตัวแรก เดี๋ยวก่อนตัวแรกอ๋อ เร่งรากเร่งราก ถ้ารากออกดี ผักก็เจริญเติบโตดีนะครับแสงเหนือใส่เร่งรากก่อนตัวแรก เร่งรากนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแสงเหนือเกษตรพารวยด้วยนะครับ ต้องการเพื่อนเยอะๆขี้เหงาอ่ะหนู
ก็จ่ายเลี้ยงนู่น
เร่งราก ตัวที่สองเร่งการเจริญเติบโตหน่อยนะครับแสงเหนือใช้สาหร่ายนะครับผม วันนี้สลับเป็นสาหร่ายสาหร่ายนี่ บอกกงกงบอกกงกงว่าโอ้ไม่ค่อยโต ต้องช่วยนิดนึงไม่ยอมโตไม่ยอมโต เมื่อเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็ต้องแคลเซียมโบรอนให้ใบหนาใบแข็งแรงนะครับ ถ้าโตอย่างเดียวใบจะอ่อนนะครับผมไม่แข็งแรง มือใหม่ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับ ตัวนี้แคลเซียมโบรอน
เหรอ ฉีดยาอยู่ต้มยาอยู่กำลังต้มยา
เร่งรากไปแล้วฮอร์โมนไปแล้วใบแข็งแรงใส่ไปแล้วก็ ต่อไป
ฮะ ไหลสด
แสงเหนือเดินดูในไร่
ต้มยา ไหลสด
รู้สึกจะมีมดนะครับ มดกัดรากกัดใบ แสงเหนือใช้ไซเปอร์นะครับ ไซเปอร์ต้องระวังนะครับเป็นตัวร้อนนะครับผักไม่ค่อยชอบนะครับ เวลาใช้ต้องระวังนะครับถือว่าเป็นยาร้อนนะครับผม ไซเปอร์ป้องกันมดช่วยมดช่วยหนอนได้นะครับผม
ไปตัวเละตัวแซ่บ
เวลาใช้เราต้องระวังนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยยาเชื้อรา ตัวเชื้อรานะครับแสงเหนือก็จะขยับขึ้นมาใช้ตัวดีนิดนึง วันนี้ใช้อีทาบ็อกแซมนะครับ สังเกตว่าแสงเหนือจะใช้เชื้อราไม่ค่อยซ้ำกันนะครับผมสลับกันไป นี่เชื้อรานะครับผม มองไม่ นี่ครับผม เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับมือใหม่ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ